อ่าโอเคนะครับอ่าหลักๆเลย ส่วนประกอบของพืชก็จะมีคล้ายๆกันใช่ไหมนักเรียนอ่าก็จะมีอะไร
มี
ใบใช่ไหมอ่าน้องโฟตอบว่าใบ มีอะไรอีก
ใบผล
ผลมีอะไรอีก
ลา
รากมีอะไรอีก
ลำต้น
ลำต้นแล้วก็มีอะไรอีก
ดอก
ดอกใช่ไหมอ่ะซึ่งส่วนประกอบหลักๆของพืชก็จะมีอยู่ด้วยกันคล้ายๆกันเหมือนกัน แต่ลักษณะของลักษณะของใบลักษณะของดอกลักษณะของรากจะแตกต่างกันไหม
แตก
แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นใบ ใบของ พืช ก็จะแบ่งออกมาเป็นสองอย่าง สองลักษณะคือพืชใบเลี้ยง ใบเลี้ยงอะไร
ใบเลี้ยงเดี่ยว
อ่าพืชใบเลี้ยงเดี่ยว และพืชใบเลี้ยง ใบเลี้ยงอะไรเนี่ย
ใบเลี้ยงคู่
อ่ามีเดี่ยวก็ต้องมี คู่นะครับอ่าให้เราสังเกตง่ายๆคือพืชใบเลี้ยงเดี่ยว พืชใบเลี้ยงเดี่ยวมันจะฉีกไปใน แนวเดียวกันแบบนี้ แบบนี้ อ่าอันนี้คือใบเลี้ยงเดี่ยว มันจะฉีกแบบนี้ฉีกไปแนวตรงๆฉีกไปตามเส้นเส้นระยางของมันน่ะเส้นระยางของมันน่ะมันจะฉีกไปได้ นี่ฉีกตรงๆแบบนี้ได้ ใบกล้วย ใบกล้วยเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่
ใบเลี้ยง
ใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่
ใบเลี้ยงเดี่ยว
อ่าใบเลี้ยงเดี่ยวมันฉีกได้ไหมฉีกยาวๆแบบนี้ได้ไหม ได้ ต้น ต้นหมากใบหมากเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่
ใบเลี้ยงคู่
เออ เคยเห็นใบหมากไหมที่มันฉีกแบบยาวๆได้ไหม
ไม่ได้
ใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่
ใบเลี้ยงเดี่ยว
ใครตอบใบเลี้ยงเดี่ยวยกมือขึ้น ใครตอบใบเลี้ยงคู่ ยกมือขึ้น นี่ต้องมั่นใจในตัวเองสิอ่ะใบพืช ต้นหมากนะครับเป็นใบเลี้ยง เดี่ยวนะครับอ่า อ่ะมันจะฉีกยาวๆได้อ้อยล่ะอ้อยอ้อย ใบอ้อยเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่
ใบเลี้ยงเดี่ยว
อ่ามันมันฉีกยาวได้ไหม
ได้
ได้ไปในในในระยางของมันได้ใช่ไหมอ่าแต่
ได้
ไหนลองยกตัวอย่างมาอีกสิ ใบเลี้ยงเดี่ยวมีต้นอะไรอีก ต้นอะไรอีก
ได้
ฮะ
ต้นมะ
ต้นอะไรนะอันดา
ต้นมะพร้าว
อ่าต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวก็ใช่นะครับไหนใครตอบได้อีก
ต้นมะเขือเทศ
ไอ้มะเขือเทศไม่ใช่ใบเลี้ยงเดี่ยวแล้วไผ่ไผ่ไผ่ใช่ไหม
ใช่
เออต้นไผ่ก็ใช่นะครับอะไรอีก ใบข้าวข้าวใช่ไหม
ไม่ใช่
ข้าวเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่
ใบไม้
ฮะ ใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่
ใบเลี้ยงเดี่ยว
ใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับอ่าข้าวก็ใช่หญ้าหญ้าใช่ไหมอ่ อ่าน้องพีมตอบว่าหญ้าหญ้าก็ใช่นะครับทีนี้มาดูใบเลี้ยงคู่
ใบเลี้ยงคู่
ใบเลี้ยงคู่นี่นี่นี่มันมันมีเส้นระยางออกมาหลายๆอย่างนี่แบบเนี้ยแบบเนี้ย
ไม่ใช่ต้น
เอ้ยนะครับไม่ใช่เขาทำปากนะครับใบเลี้ยงคู่มันฉีกได้ไหมฉีกตรงๆได้ไหม
มา
อ่านี่นี่ดูเส้นของมันนี่เส้นระยางของมันอ่ะดูซิน่ะมันมีหลายๆแขนงออกมาน่ะเห็นไหม
ไหนอ่ะ
เออเหมือนเห็นไหมนี่นี่
เนี่ย
เห็นไหม
ไหน
ลองฉีกดูซิ
ไหน
อ่า
อะไร
ให้เราจินตนาการดูนี่นี่นี่ต้นต้นกะเลาต้นกะเลาเนี่ยเนี่ยต้นกะเลาน่ะ มันมันฉีกลายตรงฉีกแนวตรงได้ไหม อ่ามันฉีกแนวขวางใช่ไหม มันฉีกแนวขวางเนี่ย เออมันฉีกแนวขวางเนี่ย นี่แบบนี้เนี่ยมันฉีกตรงๆแบบนี้ไม่ได้ สังเกตนะครับเออ อ่าลองยกตัวอย่าง ใบของใบเลี้ยงคู่เสีย พืชใบเลี้ยงคู่ อ่ามะเขือเทศนี่น้องบัวตอบว่ามะเขือเทศมะเขือเทศก็ใช่อะไรอีก
ต้นไม้
ฮะ
ต้นไม้
ที่มันเป็นใบทรงกลมแบบนี้ทรงแบบนี้ต้นอะไรอีก
ต้นไม้ ต้นไม้ต้นพริก
ต้นต้นลำไยเออต้นโพต้นลำไยต้นอะไรอีก
ต้นพริก
ต้นพริกก็ใช่นะครับต้นพริกก็ใช่ต้นอะไรอีก
ต้นมะพร้าว นัวต้นมะพร้าว
เฮ้ยมะพร้าวตอบไปแล้วมะพร้าวอยู่ในกลุ่มใบเลี้ยงอะไรนักเรียน
ทุเรียนเลี้ยงเดี่ยว
ใบเลี้ยงเดี่ยวเออต้นมะพร้าวอยู่ในกลุ่มใบเลี้ยงเดี่ยวต้นอะไรนะ
เอออะไรนะ ต้นองุ่นเหรอ
ต้นองุ่นเออเคยเห็นใบองุ่นไหมใบองุ่นมีกี่แฉก
เออที่บ้านหนูเลี้ยง ต้นแตงโมแอปเปิ้ล
เออมี มันจะเป็นออกเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหม
หนูไม่เคยเห็น
เออ ใบองุ่นองุ่นก็ใช่องุ่นก็ใช่เป็นใบเลี้ยง
แอปเปิ้ล
ใบเลี้ยงคู่นะครับใบเลี้ยงคู่แอปเปิ้ลว้าบ้านบ้านใครมีต้นแอปเปิ้ล
หนู
เฮ้ยมาให้คุณครูตากินหน่อยเด้อ มันออกลูกอย่างต้นแอปเปิ้ลน่ะ
บ้าน
ออกผลยัง
อาจารย์ครับบ้านหนูมีต้นมะขามและกล้วย
ฮะ เนี่ย ฮะ ต้นมะขามก็ใช่
หนูจะเอา
นะครับต้นอะไรอีกใบเลี้ยงคู่
ต้นมะม่วงจะเอา
เออมะม่วงก็ใช่
ฉันจะเอาทุเรียน
โอเซนต้นอะไรใบเลี้ยงคู่
มะขามพอแล้วสับปะรดเหรอ
สับปะรด
ต้นแตงโมไม่ใช่
สับปะรด สับปะรดเป็นยาวๆ
มะนาว
ไม่ใช่มันเป็นใบเลี้ยงอะไรสับปะรดอ่ะ
เดียว
เลี้ยงเดียวนะครับ
เอออะไรวะ
ต้นอะไรอีก เอาใบเลี้ยงคู่
ต้นดอกไม้
ต้นอะไร
ต้นมะม่วง
ฮะ แตงโมอ่ะแตงโมก็ใช่ใครตอบมะม่วงเมื่อกี้น่ะ
หนู
อ่ามะม่วงก็ใช่นี่แหละคือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวกับใบเลี้ยงคู่
ตอนเที่ยวเด็กคือการหนูเลี้ยงต้นมะขาม
ให้เราสังเกตนะครับนะสังเกตนะ
อะไรนะหนูเลี้ยงต้นกล้วยอะไร
นะ อะไรอะไรอะไรคิดอะไรอีก
บ้านหนูมีต้น